น้องเอิร์ธ ยกของอันนี้ขึ้นรถเอาไปฝากไว้บ้านป้าเพียบลูก เดี๋ยวแม่ให้ขนส่งเขามาเอา เออ ขึ้นรถเร็วมา ไหนไหนลูกไหนเดี๋ยวแม่อุ้มเดี๋ยวแม่อุ้มนะฮะอะตุ้ยนุ้ยนะลูกนะกอดแม่เลยนะฮะไหนฮะ <laughs> เดี๋ยวแม่ให้พี่เอิร์ธอุ้มขึ้นลูกเดี๋ยวแม่ให้พี่เอิร์ธอุ้มขึ้นเดี๋ยวลูกเดี๋ยว ตุ้ยมันกอดแม่ อ่ะไอ้ดื้อขึ้นก่อนนี่ดื้อของง่อยอยู่นี่ อ่ะ <laughs> ขึ้นรถลูกขึ้นรถเออ เดี๋ยวพี่เอิร์ธอุ้มขึ้นเอา <laughs> ขึ้นอ่ะจับไว้ลูกดื้อขึ้นรถลูก เอ้ยอ่ะตุ้ยนุ้ยขึ้นรถ อ่าป้าออกเดินทางได้จ้า ตุ้ยนุ้ยคนสวยไป เดี๋ยวแม่ไปซื้อน้ำแข็งก่อนเอาของไปฝากเขาส่งด้วยเอาของมาส่งไว้บ้านป้าแล้วค่ะเอาฝากไว้ไว้ให้พนักงานพัสดุเขามารับเอาที่บ้านค่ะวันนี้รจนาต้องเตรียมตัวเข้าป่าไปปลูกมันค่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อยากลงละอยากลงละพี่เอิร์ธเปิดฝาให้ลงหน่อยอยากลงแล้วค่ะ ตุ่ม
ไปใส่ไปใส่ไปใส่น่ะ
ป้ากินข้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรจนาครัวคนเดินป่าค่ะ เมื่อเช้ารจนาก็เตรียมกับข้าวนะคะทำกับข้าวมา นาดงหนองมะกอกค่ะวันนี้มาปลูกมันค่ะ รจนาไปกลับค่ะเมื่อคืนพี่นายก็นอนที่นี่นะคะคืนนี้พี่นายก็นอนที่นี่ค่ะรจนากับน้องเอิร์ธก็ไปกลับนะคะเพราะว่าเย็นนี้ น่าจะต้องเข้าไปโหลดคลิปค่ะเพราะว่าที่นี่ไม่มีคลื่นนะคะ เมื่อเช้าก็เอาของนะคะไปส่งไปฝากไว้ที่บ้านป้านะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์หมูสวรรค์หมูฝอยนะคะก็ยังส่งปกติทุกวันนะคะ ก็ทักไลน์เข้ามาได้แต่ว่าบางครั้งรจนาอาจจะอ่านไลน์ช้าหรือว่าอ่านแบบตอนเย็นไปอ่านทีเดียวอย่างนี้รจนาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าที่นี่ไม่มีคลื่นนะคะช่วงนี้ก็จะมาปลูกมันกัน ค่ะก็มากันแค่สามคนนะคะ มาค่ะ กินข้าวด้วยกันค่ะ
มาครับทุกทุกท่าน ยังมันเป็นในตัวนี้
อืม เปียกเป็นเห็ด มื้อเช้านี่ ยายพวนอยู่หันยายพวนถามดิน
อืม
สิลงดิน ก็เลยว่าเดี๋ยวน้องเอิร์ธก็
ลง
ไปแดนดินเราอีกมื้อสองมื้อนี่ถ้าเบิ่งว่าจะมีบ่อยู่ทางบ้านเฮาบ่ เห็นว่าจะลงยี่สิบ
ครับ
สามสิบรถมั้ง
อืม
กินข้าวเสร็จแล้วค่ะ สักพักใหญ่ๆแล้วล่ะค่ะ พี่นายก็ลงไปไถที่ค่ะ ส่วนน้องเอิร์ธก็แช่พัน ลำมันต่อค่ะ แช่ท่อนมันนะคะ แช่น้ำยาเร่งรากกับน้ำยาฆ่าเชื้อค่ะ รจนาตัดคลิปให้พี่นายค่ะ <laughs> แล้วก็ ถ่ายคลิปแล้วก็ตัดคลิปไปด้วย เย็นนี้รจนาก็จะเอาเข้าบ้านนะคะ เอาไปโหลดค่ะ เพราะว่าอยู่นี่ไม่มีคลื่นอินเทอร์เน็ตนะคะ ท้องใหญ่เลยค่ะ <laughs> ตุยนุ้ย ตุยนุ้ยสงสัยท้องค่ะ ไม่สงสัยแล้วค่ะท้อง ตัวอ้วนเลย ก็เอามาด้วยค่ะ ถ้าไม่เอามาก็วิ่งมา เพราะว่าไม่มีใครอยู่บ้านค่ะ ก็ระวังระวังเอาค่ะ แต่เขารู้ตัวอยู่เขาจะระวังตัวค่ะ กองข้างๆกันนั้นเป็นลำมันที่แช่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ก็แช่ไว้ข้ามคืนค่ะ อบไว้ค่ะ เอาผ้าเต็นท์คลุมไว้นะคะ ให้มันมีความอบค่ะ อันนี้เป็นท่อนที่พี่นายตัด เมื่อเช้าค่ะ โอเคค่ะ รจนาขอตัวตัดคลิปต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวรจนาก็จะได้ลงไปช่วยน้องเอิร์ธค่ะ รถไถเป็นหยัง
ผ่าน ยกลงมัน แถกกันเอง
มันก็แฮงอยู่เดะ ชาร์จโทรศัพท์เป็น
มาเด้อกินข้าวเที่ยง มาค่ะ กินข้าวด้วยกันค่ะ <laughs> กินข้าวเที่ยง
มาครับทุกทุกท่าน
อืม ก็บ่ายแก่ๆแล้วค่ะ ทอดไข่ใส่แหนม มันพลิกไม่ได้ก็เลยเป็นผัดไข่ใส่แหนมไปเลยค่ะ <laughs> กินข้าวเสร็จแล้วค่ะ พี่นายก็ลงไป ปลูกมันดูค่ะ <laughs> เฮ็ดได้บ่ <laughs> น้องเอิร์ธก็แช่ลำมันต่อค่ะ เดี๋ยวรจนาไปช่วยน้องเอิร์ธก่อนค่ะ พี่นายก็ปลูกมันอยู่ตรงนู้นค่ะ สักพักรจนากับน้องเอิร์ธก็ต้องกลับเข้าบ้านแล้วค่ะ ไปโหลดคลิปค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้รจนาก็มาใหม่นะคะ รอบนี้รจนาก็จะมานอนค้างอยู่นี่ค่ะ มาคนเดียวค่ะ น้องเอิร์ธอยู่บ้าน น้องเอิร์ธน่าจะได้ไปวิ่งดินค่ะ แล้วก็ให้อยู่ดูหมาดูแมวด้วย เพราะว่ารจนาไม่ได้เอาหมามานะคะ มานอนค้างและอีกอย่างเราปลูกมันด้วย เอาหมามาด้วยไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะวิ่งชนต้นมันล้มหมด <laughs> เตรียมตัวกลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวรจนากับน้องเอิร์ธก็จะกลับบ้านก่อนนะคะ กับน้องหมาสองตัว พรุ่งนี้เช้าค่อยมาใหม่ค่ะ ไหนพี่เอิร์ธให้พี่เอิร์ธมาปิดรถเร็ว โอเคค่ะ ตอนนี้รจนากับน้องเอิร์ธก็เตรียมตัวออกเดินทางกันแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องเอิร์ธคุม มันเสร็จก็ เดินทางกลับนะคะ นี่สองสมุน ขึ้นไปรอบนรถแล้วได้ยินเสียงนก เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ารจนาก็จะห่อข้าวมาแล้วก็เตรียมตัวมานอนที่นี่นะคะ วันนี้รจนาก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ วันนี้รจนากับน้องเอิร์ธต้องลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไป ออกเดินทาง เดี๋ยวจะโหลดคลิปไม่ทันค่ะ ไปแพ็คของด้วยครับ